เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาทานได้มาพบมาคุยกับญาติธรรมในที่แห่งนี้นะ ผู้มีนิพพานมีศูนย์แท้แต่ก็ยังมีอัตตาอาศัยอยู่ ตรงนี้สำหรับผู้มีนิพพาน นิพพาน แล้วก็ยังศูนย์แบบแท้ๆด้วยนะ ไม่ใช่ศูนย์แบบปลอมๆ ศูนย์แท้ศูนย์ปลอมมันเป็นยังไง ศูนย์ปลอมๆก็คืออัตตาปลอม นิพพานปลอม นิพพานสายหลับตานะถ้านิพพานแท้ก็จะเป็นสายลืมตา อย่างนี้เขาเรียก ศูนย์แท้ศูนย์เทียมอะไรอย่างนี้ เอาแล้วทำไมศูนย์แท้ก็ยังมีอัตตาอาศัยอยู่ ก็เพราะว่าอัตตา อาศัยอยู่ตรงนี้คืออัตตาวิภวตัณหามีความอยากปรินิพพานอยู่ หรือมีความเป็นตัวตน รูปกายสังขารที่ยังคงอยู่ ว่าเจ็บก็รู้ว่าเจ็บทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์เจ็บก็ต้องหา เครื่องหยุกยามารักษา ถ้าไม่รักษามันก็จะเจ็บได้ป่วยได้ แล้วก็ดำเนินขันธ์ดำเนินอิทธิบาทไม่ถึงที่สุด แล้วก็มันก็จะไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า ตายก่อนนั่นเอง ถ้าตายก่อนก็จะไม่ได้ประโยชน์ ถ้าอยู่แบบ ให้สัมมาทิฏฐิก็สานุสิทธิ์ให้ประโยชน์แต่สังคมช่วยสังคม ตรงนี้ ก็จะเหมือนอัตตาที่อยากอยู่ เพื่อ ทำประโยชน์ให้แก่สังคม อริยสัจที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ นี้มีวิปลาส ทำไมถึงกล่าวเช่นนี้ เพราะว่า อริยสัจทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทุกอย่าง ย่อมเป็นวิปลาสได้ เพราะอายุไข ตีความได้ว่า กายที่เป็นเวทนาที่ แท้ เวทนาแท้ที่ เลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกภัย เกิดความวิปลาสอยู่แล้ว หลงหลงลืมลืมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็ควรปฏิบัติธรรมในลักษณะของวัยหนุ่มยังหนุ่ม แต่บางคนเขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่มีกามเลยนะ ไม่มีกาม เพราะว่าไม่มีเรื่อง ผู้หญิงมาในหัวเลย เพราะอะไร ก็บอกว่า เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็เลยไม่มีกาม ก็หลงคิดว่าตัวเองบรรลุอรหันต์ แต่ทางสัมมาทิฏฐิคนที่มีสมรรถภาพทางเพศ มีฮอร์โมน พลุ่งพล่าน แต่ว่าใช้จิตสามารถดับได้ในอารมณ์ที่ ไม่ให้เกิดกาม ตรงนี้คือ เนกขัมมะนะ เนกขัมมะก็คือการปฏิบัติธรรมที่มาในทางสัมมาทิฏฐิดับศูนย์ได้แต่เคหสิตะคือ ปฏิบัติธรรมที่ตรงข้ามกับเนกขัมมะคือ ศรีธนญชัยบ้างหลงไปบ้างอะไรอย่างนี้ อริยสัจที่พระพุทธเจ้าค้นพบก็มีวิปลาสมันก็เลยมีมาตั้งแต่ดังนี้ แม้ปฏิบัติก็ต้องให้สัมมาจึงจะพบ ความเป็นเทวะ จึงจะพ้นความเป็นเทวะ ปฏิบัติธรรม ให้ความจริงสัมมาทิฏฐิสัมมาในอาชีพการงาน กินอยู่หลับนอน คบมิตรดีสังคมดีสิ่งแวดล้อมดี การงานที่ดี จึงจะพ้นความเป็นเทวะแต่ถ้าจะไม่พ้นความเป็นเทวะก็ให้สัมมาแต่สัมมาที่ผิดๆไปทำงานที่ มิจฉาทิฏฐิทำงานขายยาบ้า เล่นน้ำหมากลาก น้ำมนต์ หลงในเทวนิยมลงไปถวายข้าวพระพุทธเจ้า ที่ สวรรค์ อะไรอย่างเงี้ย คือ ปฏิบัติผิด ผู้มีวิปลาสจึง ยึดทั้งทิฏฐิและตัณหาเป็นพื้นฐานของจิต หลงในเวทนาเทียม นั่นเอง วิปลาส ทางจิตนี้ ก็มาก่อนคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตก็เหมือนหัวหน้ากายมันก็เป็นลูกน้อง จิตสั่งยังไงกายมันก็พร้อมที่ไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นบางคน ที่เขาป่วยซึมเศร้าเพราะโรคทุกโรคล้วนมาจากจิตนำมาก่อน กายก็เลยทุกขเวทนา มีทั้งโรคมะเร็งโรคไตโรคตับโรคเครียดโรค ความคิดสุดขั้ว โรค แพซีดบ้าง นี่แหละ แต่ถ้า มาปฏิบัติให้ถูกทาง จิตก็จะคิดดีทางดีในทางพุทธะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าตัวเองเป็นหมอที่ดีที่สุดหมอที่ดีที่สุดก็คือ ปฏิบัติธรรมนั่นเองปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมยังไงที่ดีก็ฝืนใจตัวเองฝืนใจไม่ให้ไปหลงในกิเลสไปกินของอร่อยไปกินพิษ ไม่อยากออกกำลังกายอยากนอนเฉยๆก็เลยได้นอนติดเตียง แต่ถ้ารู้จักฝืนใจในการปฏิบัติธรรม ฝืนใจได้ยังไงก็มีศีลไงศีลในการหลักปฏิบัติ ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ย ห้ามติดอบายมุขอะไรอย่างนี้ ต่างๆนานา แต่ถ้าเราติดอบายมุขไปหลงนอนตื่นเช้าเขาเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนกลางคืนจำวัดดึกซัดมาม่า มันก็จะ นำมาซึ่งโรคภัย เพราะว่าจิตที่เป็น เทวะ จิตไม่ใช่พุทธะ ไอ้จิตที่เป็นหัวหน้าก็เลยนำให้ กาย เสื่อม เพราะฉะนั้นใครล่ะเป็นมะเร็ง อย่างเทวะ ที่บนบานศาลกล่าวโอ้ยทำไมพระเจ้าส่งมะเร็งมาให้ฉันไม่เหมือนคนอื่น แต่ที่จริงไม่มีใครทำหรอกพระเจ้าคือตัวเธอเองที่ กินอยู่หลับนอน หรือทำ วิบากกรรมมาแต่ก่อนเข้ามาสนอง แต่ชาติก่อนๆหรือปฏิบัติธรรมไม่เพียงพอเขาบอกทำดีไม่ได้ดีเพราะทำดียังไม่พอ เจ้ากรรมนายเวรคอยมาเบียดเบียนเจ้ากรรมนายเวรคือใครก็คือตัวเอง เจ้ากรรมนายเวรก็คือตัวเอง นายเวรก็คือตัวเองเจ้ากรรมก็คือตัวเองโจทก์ก็คือตัวเองจำเลยก็คือตัวเองกูทำมาทั้งนั้น ก็จึงเป็นนำมาให้อริยสัจที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนี้ก็ชื่อว่าวิปลาส ถ้าจะพ้นความวิปลาส ก็มีเหมือนกันที่ แม้ร่างกาย กำลังจะแก่เฒ่าหรือ ร้อนก็รู้ว่าร้อนเจ็บก็รู้ว่าเจ็บ แต่มันก็มีทางปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติถึงมรรคผลมากๆมันก็จะสะกดจิตความเจ็บปวดได้ไฟเผาร่างกายโดยที่ไม่ร้อนทุรนทุรายก็มีนะคนเขาเผาร่างกาย โดยใช้สะกดจิตแต่ว่าสะกดจิต หรือทำจิตให้อยู่ในฌานได้มันก็จะมีสองแบบคือฌานเนคขมะฌานเคหสิตะ เนคขมะมันก็จะใช้ในทางที่ดีแต่เคหสิตะก็ยกตัวอย่างก็ใช้ไปใน จิตที่แข็งแกร่งไปในทางเดรัจฉานวิชาไปหลอกคนได้มันมีเหมือนปาฏิหาริย์ฝืนเวทนาเทียมได้ วันนี้ขออธิบายประมาณนี้ก่อนเจอกันใหม่ ใน EP หน้าเนื่องจากหมดเวลาแล้วเจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคน